ตำรวจบุกทลายเว็บพนันออนไลน์ ในโรงแรมย่านหัวหมาก รวบพนักงาน ห้าสิบ คน พบเงินหมุนเวียน ห้าร้อย ล้านบาท พลตำรวจโทภาณุรัตน์หลักบุญ ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พร้อมเจ้าหน้าที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง กองบัญชาการตำรวจนครบาล สน.หัวหมาก และตำรวจ พี ซี ที เข้าตรวจค้นโรงแรมแห่งหนึ่งในซอยรามคำแหง สามสิบสอง จับกุมผู้ต้องหาลักลอบเปิดเว็บไซต์พนันออนไลน์ ห้าสิบ คน โดยเจ้าหน้าที่สืบทราบว่ามีกลุ่มชาวต่างชาติ เป็นชาวจีน ลักลอบใช้เมืองไทยเปิดเว็บไซต์พนันออนไลน์ มีพนักงานกว่า ห้าสิบ คน อยู่ที่หอพักแห่งหนึ่ง ในพื้นที่สวนหลวงและหัวหมาก กรุงเทพมหานคร จึงทำการรวบรวมพยานหลักฐาน พร้อมขออนุมัติหมายค้นหอพักดังกล่าวจากศาลอาญาพระโขนง และเข้าตรวจค้นในที่สุด โดยผลการตรวจค้นพบชาวจีนและชาวมาเลเซียจำนวนหนึ่ง กำลังทำงานเกี่ยวกับเว็บพนันออนไลน์ ทำหน้าที่ควบคุมดูแลความเรียบร้อยและดูแลระบบเซิร์ฟเวอร์ รวมถึงเป็นแอดมิน ทำหน้าที่ชักชวนลูกค้าชาวต่างชาติให้เข้าเล่นผ่านแอปพลิเคชัน เบื้องต้นจากการตรวจสอบพบว่าลูกค้าส่วนใหญ่เป็นคนจีน ใช้เงินหยวนในการเล่นพนัน ยอดเงินหมุนเวียนประมาณ ห้าร้อย ล้านบาท เบื้องต้นผู้ต้องหาให้การรับสารภาพ อาศัยสถานะนักท่องเที่ยว ลักลอบทำงานผิดกฎหมาย โดยได้ค่าจ้างตั้งแต่ สี่หมื่น บาทถึง เจ็ดหมื่น บาท จึงได้มีการควบคุมตัวแจ้งเป็นบุคคลต่างด้าว ทำงานโดยไม่ได้รับอนุญาต และตรวจยึดของกลาง คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก ห้าสิบ เครื่อง โทรศัพท์มือถือ ห้าสิบสาม เครื่อง นำส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป